บอม อุ้ยนี่ครับมาแล้วตามหาใส่ตามหาใส่ตามหามาแล้วก็ใส่ตามหา อือหือใส่ตามหาครับ สุดยอด นี่ มันมือเลยครับตึงมือเลย ปึ้ง อยู่ครับ ปึ้ง อุ้ยอันนี้ก็พอได้ครับอันนี้ก็พอได้ครับ พอได้อีกแล้วครับ ตัวนี้ก็พอตึงมือนิดนึงครับ กัดแล้วครับ ปึ้ง อยู่ครับ นี่ครับนักล่าน่าหมีสีส้มครับ กัดนะครับลงปุ๊บกัดปั๊บเลย ปึ้ง อยู่ครับอยู่ครับ ดิ้นเลยดิ้นเลย ดิ้นเลย พอมีไซส์ครับพอมีไซส์ครับ ดิ้นเลยครับ นี่ โอ้ย นี่ครับ นักล่าน่าหมีสี สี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  สีเรียกว่าสีส้ม นี่ครับพอมีไซส์ครับ ไม่ใหญ่มาก โอ้ย ลงกันดิ นี่ครับ ก็พอได้นิดๆหน่อยๆครับไม่ไม่ไม่ใหญ่มากครับ นี่ นักล่าน่าหมีสีส้มอันนี้เป็นรุ่นเก่าครับผมยังใช้อยู่เลย ใช้ได้นานครับถ้าไม่ขาดนะถ้าขาดแค่แป๊บเดียวครับเฮ้ยน่าหมี ปั๊บกัดอีกแล้วครับ ปึ้ง อุ้ยอันนี้ก็พอได้ครับอันนี้ก็พอได้ครับ พอได้อีกแล้วครับ พอได้อีกแล้วครับ ตกปุ๊บกินเลย พอได้ครับ พอได้ครับ ง่ายมีไซส์แล้วครับโอ้โหวันนี้ครับ วันนี้ตรงดีครับ นี่ครับ นักล่าน่าหมีครับ เป็นไง อืม นี่ครับ นักล่าน่าหมีสีส้มตัวเดิมครับ ยังไงครับนี่ ตัวนี้ก็พอตึงมือนิดนึงครับ บอม อุ้ยนี่ครับมาแล้วตามหาใส่ตามหาใส่ตามหามาแล้วก็ใส่ตามหา อือหือ นี่มาแล้วครับไฟตามหาครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับไฟตามหาครับ อือหือ ไฟตามหาครับมาแล้วครับโอ้โห นี่ครับโอ้ย มาแล้ว นี่ครับไฟตามหาครับ โอ้ เป็นไง นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย เต็มคำ นี่ครับใช้ตามหาครับ สุดยอด นี่ มันมือเลยครับตึงมือเลย ตึงมือเลยครับใช้นี้ บ๊อบอืม บึ้งเอาแก้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยหลุด โคตรแม่งเอ้ย หืม มีไซส์ด้วย ไอ้สัตว์ไอ้หลุด เห็นแล้วเห็นแล้วกัดลูกปลาอยู่ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ อยู่ข้างลิง เห็นแล้วเห็นแล้วกบ กบเยอะ เฮ้ย บับกัดแล้วครับ ปึ้ง อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับไงบอกแล้วเห็นมันกัดอยู่ นี่ครับ ล่าน่าหมีครับสีส้ม อุ้ย ยังไงครับ สวยงามครับ สวยงาม ไม่ได้อะไรมาเลย gripper โอ้กัดนิ้วเหรอ แกะปลาปลาก่อน ไส้ปลาเกลียไส้ปลาเกลีย วันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้กับนักล่าน่าหมีสีส้มครับ ได้ไปกี่ตัววะนะ สาม สี่ตัวครับ สี่ตัวครับนี่ครับนักล่าน่าหมีครับสนใจครับ กดสั่งได้เลยนะนักล่าน่าหมีอร่อยอร่อย อืม